เคยสังเกตไหม เวลาอยู่ใกล้ๆต้นไม้ ดอกไม้ มองอะไรเขียวๆในธรรมชาติ ฟังเสียงนกร้อง หรือได้แช่น้ำอุ่นๆ แล้วรู้สึกผ่อนคลาย ลืมเรื่องไม่สบายใจไปได้ เราสัมผัสได้ว่านี่แหละคือความสุข แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยสงสัยเลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกวันนี้เรามีความรู้และงานวิจัยที่ยืนยันว่า การเชื่อมโยงกับธรรมชาติทำให้เรามีความสุขนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีเหตุผลรองรับอยู่ อย่างเช่นเรื่องสี เราพบว่าสีเขียวคือสีที่เพิ่มความสบายใจ ร่มเย็น เห็นแล้วสบายตา ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด เพิ่มความสดชื่น ส่วนผู้ป่วยหากพักฟื้นในห้องที่สามารถมองเห็นธรรมชาติ หรือได้ใช้เวลาในสวน จะสามารถฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยได้เร็วกว่า สำหรับคนเมือง นอกจากเราจะดีใจเมื่อเห็นสีเขียวของไฟจราจร ที่บอกว่าเราจะผ่านรถติดไปได้แล้ว สีเขียวในเมืองยังช่วยลดความกระด้างของตึก อาคาร ลดความตึงเครียดของจิตใจเมื่อต้องใช้เวลาเร่งรีบตลอดเวลา แสดงว่าคนเมืองก็ต้องการธรรมชาติตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะวันหยุดหรือเมื่อรู้สึกเครียด นอกจากนี้ความรู้เรื่องไบโอฟิเลีย หรือความใฝ่หาธรรมชาติของมนุษย์ เป็นเครื่องยืนยันอีกเรื่องว่า ลึกๆแล้ว มนุษย์มีความต้องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เพราะวิวัฒนาการของมนุษย์นั้นใกล้ชิดธรรมชาติมาตลอด ทำให้เราเบิกบานเมื่อเห็นดอกไม้ผลิบาน ชื่นใจเมื่อเห็นต้นไม้แตกใบอ่อน ก่อนความเป็นเมืองจะค่อยๆแยกมนุษย์ให้ห่างออกมา ใช่ว่าเราจะหมดหนทางซะทีเดียว จริงๆแล้วเราสามารถสร้างพื้นที่ธรรมชาติของตัวเองได้ อย่างสวนเล็กๆริมระเบียงบ้าน หรือต้นไม้สักกระถางบนโต๊ะทำงาน การเฝ้าดูมันเติบโตอย่างช้าๆ วันละไม่กี่นาที ก็ช่วยเพิ่มชีวิตชีวาให้วันที่เหนื่อยล้าของเราได้แล้ว หรือการได้ออกมาอยู่ใกล้ๆต้นไม้ นั่งริมแม่น้ำ มองดูน้ำไหลเอื่อยๆ ช่วยทำให้ใจนิ่งขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านจะสงบลง
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก เป็นไงมั่งแม่คิดถึงนะ
โหงานยุ่งมากเลยแม่ช่วงเนี้ย
เหรอ เครียดเหรอลูกเหรอ งานเยอะเหรอ แม่สบายดี แม่อยู่บ้าน ต้นไม้เยอะเลยลูก อากาศก็ดี มันก็เลยทำให้แม่แข็งแรงดีไง สุขภาพก็ดีด้วย
คิดถึงเหมือนกันนะ ได้ครับแม่ บ๊ายบายครับ
เราจะได้เข้าใจว่าธรรมชาติอยู่รอบตัวเรา และรอให้เราเปิดใจเชื่อมโยงอยู่แล้ว ลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรา รวมถึงสิ่งที่ไกลออกไปแต่มองเห็นได้เช่นก้อนเมฆหรือแม่น้ำ จึงไม่น่าแปลกใจที่เราเห็นการสัมผัสธรรมชาติเพื่อบำบัดจิตใจ เช่นชินรินโยกุของญี่ปุ่น หรือการใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก ดังนั้นเราไม่ต้องรอวันหยุด ไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติ แค่เราลองเปิดใจ เปิดประสาทสัมผัส ค่อยๆสัมผัสธรรมชาติผ่านใบไม้ ดอกไม้ หรือกลิ่นอากาศยามเช้า ทุกสิ่งที่เราพบเจอระหว่างทางไปทำงาน เพียงแค่ใช้ภาษาทั้งห้าของเราเท่านั้น เมื่อเราสัมผัสธรรมชาติมากพอ เราจะเริ่มมองทุกอย่างช้าลง เราจะได้คุยกับตัวเองมากขึ้น แล้วตอนนั้นเราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นจนเกิดเป็นความสุข แม้เส้นทางสู่ความสุขจะมีหลายเส้น แต่การเชื่อมโยงกับธรรมชาติก็เป็นวิธีที่ง่ายและใกล้ตัวเรามาก มากจนเราอาจไม่เห็นมาก่อน เพราะเรามักมองหาสิ่งที่อยู่ไกลจนมองข้ามเพื่อนร่วมโลก อย่างพืชและสัตว์ต่างๆไป ขอเชิญทุกคนพาตัวเองไปเปิดใจ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ให้เราได้เข้าใจธรรมชาติและตัวเองในมุมมองใหม่ๆ จนกลายเป็นความสุข ความสุขที่เราสร้างได้ด้วยตัวเอง